มโนนะครับเพราะนั่นคือชาวราศีกันช่วงนี้คุณจะมโนเก่งครับจินตนาการเก่งอยากเป็นนั่นอยากเป็นนี่อยากได้นู่นอยากได้นั่นนะฮะตรงนี้คิดฝันนะเพราะนั่นคือช่วงนี้ชาวราศีกันก็จะคล้ายๆเหมือนเที่ยวทิพย์ได้หรือไม่ก็คิดฝันจินตนาการ
เที่ยวในทิปนะ
อะไรประมาณนี้นะฮะเพราะนั่นคือช่วงนี้ชาวราศีกันค่อนข้างจะมีการมโนจินตนาการ
แต่มีความสุขนะอ่า
อ่านะฮะตรงนี้มีความสุขกับการเพ้อฝันอะไรบางอย่างนะฮะถ้าเป็นในเรื่องงานก็ช่วงนี้ชาวราศีกันก็จะเป็นลักษณะเหมือนประมาณนะว่าการวางแผนอยากจะทำตรงนั้นอยากจะเป็นแบบนี้อยากจะเป็นอย่างนู้นอย่างนี้อะไรประมาณนี้นะฮะ
<chuckles> โปรเจกต์เยอะแยะมากมาย
คิดคิดในหัวเลยแต่ยังไม่สามารถทำได้
อืมอืม
<laughs> คือคิดเยอะเพราะนั่นคือช่วงนี้ชาวราศีกันก็จะเป็นลักษณะคิดวางแผนเรื่องงานเรื่องธุรกิจอะไรเยอะแยะ
อ่า อ่าอ่า
แต่ไม่สามารถทำได้คือคิดไว้ก่อนนะตรงนี้นะฮะเออประมาณนี้ถ้าเป็นในเรื่องเงินก็เหมือนกันครับมีความคิดอยากจะได้ไอ้นั่นอยากจะได้ไอ้นี่อยากจะซื้อนู่นนี่นั่น
คิดไว้ก่อนรอเวลาก่อน ถ้าฉันรวยฉันจะได้นั่นฉันจะได้นี่อ่า
อ่าประมาณนี้นะฮะอยากจะถูกหวยอยากจะมีโชคลาภนู่นนี่นั่น
อืม
คิดไปก่อนประมาณนี้นะฮะส่วนถ้าเป็นเรื่องความรักก็เหมือนกันครับ คุณก็คิดฝันอยากจะเจอคนนั้นอยากจะเจอคนนี้นะฮะอยากมีความรักที่เป็นแบบนั้นแบบนี้
อยากเจอหนุ่มโอปป้าหล่อเหลาเกาหลี
นะฮะ เอออาจจะดูซีรีส์เยอะอะไรประมาณนี้ก็ได้เพราะนั่นคือชาวราศีกันในช่วงนี้ก็จะเป็นประมาณจินตนาการ
อืม <chuckles> จินตนาการ
มโนซะเยอะอะไรประมาณนี้นะฮะตรงนี้แต่อีกด้านหนึ่งก็คิดไว้ครับเพราะชาวราศีกันในช่วงนี้คุณจะมีความคิดสร้างสรรค์เก่ง
เออ อืม
เออมีความคิดสร้างสรรค์เก่งมีไอเดียเก่งๆมีไอเดียเจ๋งๆเอ
เพราะฉะนั้นคุณควรใช้ไอเดียหรือความคิดของคุณเนี่ยเป็นโอกาสในเรื่องของช่องทางการทำเงินนะ
อ ถูกต้อง
อืม
ก็ลงมือทำได้เลยนะอย่าเพิ่งแต่คิดนี
ใช่ค่ะ อย่าอย่าคิดอย่างเดีย่วนะชาวราศีกันนะ
กันลุยไปเลยนี่สำหรับชาวราศีกันครับผมครับ